ครับผมอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ช่องเบลลายไทยครับผมพระโบราณของเก่าสะสมครับมาถึง EP ที่259นะครับ ก็ ด้านนี้เป็นช่องทางการติดต่อนะครับ คุณพี่ติดต่อผมช่องทางนี้ได้เลยนะครับ 0625456564 แอดไลน์ที่เบอร์โทรครับผมธนาคารออมสินครับ 020359264 890 ชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินครับผม EP นี้ มีพระหลากหลายรายการนะครับก็ รายการที่1ครับผมมานำเสนอเป็นสมเด็จวัดระฆังครับ เนื้อจัดเก่าเลยนะครับ วันนี้ผมจะ ไม่ซูมกล้องนะครับผมจะใช้แบบนี้เลยครับ เป็นเบอร์ที่1ครับรายการนี้ผมขอที่400 บาทนะครับเป็นเบอร์ที่1ครับ ดูครับด้านข้างครับด้านหลังครับ ด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับก็ สวยสดงดงามครับ ต่อไปเป็นรายการที่2นะครับ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญเกจิคณาจารย์เก่าครับก็ สภาพใช้ครับ รายการนี้เป็น วัดเขาวังนะครับ ปี13ครับรายการที่200 บาทครับเป็นรายการที่2นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่3ครับ รวดเร็วทันใจนะครับ เป็นนางพญาเนื้อจัดเก่าครับดูครับ เก่าเลยนะครับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่3นะครับก็ ตัวตัดข้างแบบนี้เลยครับ แบบโบราณเก่าครับดูนะครับ รายการนี้300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่4นะครับ ที่4เป็น ชินราชนะครับก็สภาพใช้ครับ รายการนี้300 บาทนะครับ สภาพสึกครับ FC ท่านไหนชอบมารับไปได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่5นะครับ รายการที่5เป็น หลวงปู่พ่วงนะครับ บางอะไรเนี่ยบางโคลิเหรอ แหมเพิ่งเคยได้ยินนะครับ บางโคสีใช่ไหม กรุงเทพ บางโค กรุงเทพนะครับ รายการนี้200 บาทครับพี่เป็นรายการที่5นะครับ กรุงเทพนะครับยังไม่รู้จักเลยนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่6ครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เป็น หลวงพ่อเงินเนื้อจัดเก่าเลยครับเป็นพิมพ์นิยม A นะครับ พิมพ์นี้เป็นนิยม A เลยนะครับก็ สวยสดงดงามครับเป็นรายการที่6นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่7ครับ6นี้500 บาทนะครับ7ครับ เป็นกุวัดราชบูรณะนะครับก็ เป็นของดีของเก่าครับ นี่ครับก็เป็นรายการที่7นะครับ300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่8นะครับผมไลฟ์ไวหน่อยนะครับวันนี้ นี่ครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ไหนผม หลวงพ่อโสธรรายการนี้300 บาทครับพี่ วันนี้ไฟไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับก็ เดี๋ยวเหลืองมั่งเดี๋ยวสีกลับมั่งนะครับ ครับก็รายการที่8ครับต่อไปเป็นรายการที่9นะครับ ไวเลยนะครับ รายการที่9เป็นพระโป้ครับ รายการนี้300 บาทครับพี่เป็นพระโป้ เป็นพระสมัยอยุธยาครับกุเดียวกับบางกระทิงนะครับแต่เป็นพระโป้ครับองค์เล็กกว่านะครับ เบอร์9ครับ ต่อไปเป็นเบอร์10นะครับก็ ชินราชเนื้อจัดเก่าครับดูครับ น่าจะเป็นออกวัดสุทัศน์นะครับรายการนี้ครับก็400 บาทครับ แบบนี้เลยครับพี่ วันนี้ผมไวนะครับบอกก่อนนะครับ ไหลไวมากแคปให้ทันนะครับ เป็นรายการที่10ครับต่อไปเป็นรายการที่11นะครับ แม้ข่าวตอนนี้ข่าวสีกาเนี่ยกำลังดังเลยนะครับ รายการที่11 300 บาทครับแม่ เรายังเล่นพระหลักร้อยอยู่เลยนะครับสีกาเล่นพระหลักล้านเลยครับแม่ หลายล้านด้วยครับ รายการนี้เป็น เป็นเนี่ย12นะครับเป็นเขาเรียกว่า แม่ผมจำชื่อไม่ออกนะนึกไม่ออกมัวแต่พูดเรื่องสีกาแล้ว รายการนี้ เอากุนาดูนครับเนื้อจัดเก่าครับเลี่ยมเดิมครับ300 บาทครับพี่ เบอร์12ครับ ต่อไปเป็นเบอร์13นะครับ รายการนี้นะครับก็200 บาทครับเป็นรุ่นสร้างเขื่อนนะครับ วัดบางคลานนะครับสร้างเขื่อน เบอร์13ครับ ต่อไป14ครับ 14เป็น เหรียญจัดเก่าครับดูนะครับ เหรียญนี้500 บาทครับพี่ ดูให้ดีนะครับ เป็น เบอร์ที่14นะครับ ต่อไปเบอร์15ครับ เป็นหลวงพ่อ พรหมนะครับ เหรียญนี้400 บาทครับหลวงพ่อพรหมครับ ปีหนึ่งกว่าแน่นอนครับพระแบบนี้ครับ ต่อไปเป็นเบอร์16นะครับ ไหลไวเลยนะครับ16เป็นนางพญาเนื้อเก่านะครับก็ เนื้อนี้หายากด้วยนะครับก็300 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่17นะครับ17นี้เป็นนางกวักครับ เนื้อเก่าครับ ไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรสร้างนะครับก็รายการนี้ ผมขอนะครับที่200 บาทนะครับ เป็นรายการที่17นะครับต่อไป18ครับ18เป็นพระสังกัจจายนะครับ น่าจะเป็นพระกุนะครับสังกัจจายแบบนี้ครับ อยุธยานะครับรายการนี้200 บาทครับพี่ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ต่อไป19นะครับ นี่ครับก็ เป็นนกฮูกนะครับ งานแกะสลักแกะมือครับงาน handmade นะครับ200 บาทครับพี่ ต่อไปเป็น รายการที่20นะครับ20เป็นนกฮูกต่อมาครับดูครับ นี่นะครับคนแกะตั้งใจมากนะครับ รายการนี้200 บาทครับ ต่อไปเป็น รายการที่21นะครับ รายการนี้300 บาทนะครับ เป็นซุ้มกอเนื้อเก่าๆครับ ดูแบบนี้ไวดีนะครับแม่ FC ท่านใดชอบรวดเร็วแบบนี้บอกผมได้นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่22นะครับ รายการนี้300 บาทครับพี่ นี่ครับดูกันแบบใกล้ๆเลยครับ ต่อไป23นะครับ นี่ครับรายการนี้400 บาทครับ ต่อไป23นะครับ เอา22 22รายการนี้เป็นรายการที่23นะครับ เหรียญนี้นะครับ ต่อไป24นะครับ 24เป็นพระปิดตานะครับ รายการนี้เป็นของแปลกครับดูครับปิดตามีเหมือนมีพญานาคอยู่ข้างบนด้วยนะครับ ดูครับรายการนี้300 บาทครับพี่ ต่อไป25นะครับ นี่นะครับเป็น น่าจะเป็นปืนแตกนะครับ นี่นะครับ รายการนี้300 บาทครับ ต่อไป26นะครับไฟแปลกๆนะวันนี้ครับ26ครับ300 บาทครับพี่เป็นสมเด็จนะครับ27ครับ27 200 บาทครับเป็นนางพญาสุโขทัยครับ ต่อไป28นะครับ เป็นหลวงพ่อพันธ์วัดบางสะพานนะครับ รายการนี้เป็นหล่อโบราณเก่าครับ ดูนะครับมีตอกพอพานนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ เนื้อจัดเก่าเลยครับดูนะครับ แปลกดีนะเวลาผมจับมือเดียวเนี่ยจะเป็นสีเหลืองถ้าจับสองมือนี่ จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับโอ้โหแปลกดีครับ ไฟอะไรนี่วันนี้เป็นอะไรนะครับยังงงอยู่นะครับ28นะครับ300 บาทต่อไป29นะครับ29เป็นพระลีลานะครับรายการนี้ลีลายืนสุโขทัยแน่นอนครับ300 บาทครับ29ครับ ต่อไปเป็นเบอร์ที่30นะครับ มาที่อยุธยาครับเป็นหลวงพ่อโตครับ หลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับดูครับ รายการนี้300 บาทครับ เป็นรายการที่30ครับต่อไปเป็น31นะครับ31นี่เป็น พระอู่ทองนะครับดูครับ อู่ทองอยุธยานะครับองค์นี้เก่าครับ เนื้อจัดเก่าครับก็สภาพล้างด้วยนะครับก็ผมทำการปัดให้เห็นเนื้อจริงครับดูครับ ก็ คมชัดขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับก็300 บาทครับต่อไปเป็น32นะครับ32เป็น นี่เลยครับ ห้วยเขนครับรายการนี้ครับเนื้อเก่าครับ สนิมแดงขึ้นด้วยนะครับเป็นรายการที่32นะครับ400 บาทครับ ต่อไปเป็น33นะครับ พิมพ์ท่ามะไฟครับหลวงพ่อเงินครับ แบบนี้ดูง่ายเลยครับ พิมพ์ท่ามะไฟนะครับรายการนี้300 บาทครับหลวงพ่อเงินนะครับแบบนี้มีในหนังสือด้วยนะครับหนังสือ พระนะครับหนังสือ ประจำจังหวัดมีเลยนะครับแบบนี้ครับ นี่นะครับ รายการนี้ก็เก่าดีครับเนื้อจัดเก่าครับสนิมแดงครับ300 บาทครับ รายการที่34นะครับ ต่อไปเป็น35ครับ35เป็นตะกรุดเก่าครับ ผมคาดว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อทบนะครับแบบนี้นะครับ พ่อทบชนแดนนะครับ เนื้อจัดเก่าด้วยครับ200 บาทครับพี่เอาไปใช้ครับของดีครับพี่35ครับ ต่อไป36ครับ พระครูสังฆลักษณ์นะครับเหรียญนี้เป็นภาพถ่ายนะครับเก่าๆ36นะครับ200 บาทครับเป็นรายการที่36ครับ ต่อไป37นะครับ37เป็น ดูนะครับ รายการนี้ผมขอที่300 บาทครับเป็นรายการที่37นะครับ แบบนี้รวดเร็วดีนะครับแม่ ทันใจครับ ต่อไป38นะครับ ใครดูไม่สะใจขอรูปผมเพิ่มเติมได้นะครับก็ รายการนี้น่าจะเป็นชุบนิกเกิลนะครับแม่เหมือนเนื้อเงินเลยนะครับ ดูนะครับ รายการนี้200 บาทครับเป็นชินาร่านะครับลายธงชาติครับ ต่อไปเป็น39นะครับ39เป็นมเหสวนเนื้อชิ้นเขียวครับดูครับ มเหสวนเนื้อชิ้นเขียวก็ของดีครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับก็ ชั้นหนึ่งครับ เรื่องความเหนียวแน่นในของเขาเลยนะครับมเหสวนนะครับ39ครับ ต่อไปเป็น40นะครับ40เป็น นี่นะครับ เป็น หลวงพ่อทรัพย์นะครับ นี่ต้องเป็นหลวงพ่อทรัพย์วัดปักแรดนะครับ ก็300 บาทครับพี่เบอร์40ครับ ตัวเล็กไม่ยอมนอนนะครับแม่ เหลือเกินนะครับ ดึกดึกดื่นตื่นมาได้นะครับแม่ หลวงพ่อวัดปากน้ำนะครับกทมนะครับหลวงปู่สดครับรายการนี้200 บาทครับพี่41ครับ ต่อไปเป็น42ครับ42เป็นนางพญานะครับเนื้อจัดเก่าครับ รายการนี้400 บาทครับผม นี่นะครับดูให้ดีนะครับ เป็นรายการที่42ครับ ต่อไปเป็นรายการที่43นะครับ43เป็น หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับสภาพสึกครับ เป็นพิมพ์ A แน่นอนครับดูนะครับแม่ ตัวจริงเป็นสีนี้นะครับ อย่าหลงสีนะครับผมมือออกสีเหลืองครับงงเลยนะครับ ตัวจริงเป็นสีนี้เลยครับ300 บาทครับรายการนี้ครับ43นะครับต่อไปเป็น44ครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังเนื้อจัดเก่าครับดูครับ รายการนี้ก็พิมพ์เป๊ะเลยครับพิมพ์ดีครับแต่ความคมเนี่ยอาจจะน้อยลงนิดนึงครับ เหมือนเป็นพระสภาพใช้ครับรายการนี้300 บาทครับพี่44ครับ ต่อไปเป็น45นะครับ45นี้เป็นสมเด็จเนื้อจัดเก่าอีกครับองค์นี้สวยมากครับพี่ ดูครับมีร่องรอยการลงรักด้วยนะครับดูครับ พระแบบนี้ควรเก็บไว้ก่อนนะครับ เป็นรายการที่45ครับ500 บาทครับผม ต่อไปเป็น46นะครับ46นี้เป็นซุ้มกอเนื้อจัดครับดูครับ พระกุแน่นอนครับดูครับ มาเป็น ดูครับพระกุเลยครับคราบกุยังเหนียวแน่นอยู่ครับด้านในครับลาขึ้นครับมีเม็ดแร่เม็ดกรวดครับ รายการนี้46นะครับก็300 บาทครับ ต่อไปเป็น47นะครับ47นี้เป็นสมเด็จเนื้อเก่าครับ ดูให้ดีนะครับ รายการนี้300 บาทครับ เนื้อจัดเก่าครับดูครับแม่ สภาพเนี่ยอาจจะย่นๆหน่อยครับแต่เป็นพระธรรมชาติเดิมครับ ดูนะครับ บางอย่างพระดูง่ายนะครับ47ครับ ต่อไปเป็น48ครับ หลวงพ่อน้อยครับมาตาเป็นกะโหลกมาเลยครับดูครับตากลมเลยครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อน้อยธรรมศาลานะครับรายการนี้300 บาทครับ48นะครับต่อไปเป็น49นะครับ49นี่เลยครับดูครับ หลวงพ่อปานขี่คุดครับ นี่ครับ รายการนี้400 บาทครับพี่เนื้อจัดเก่าครับ เป็นเบอร์49ครับต่อไปเป็นรายการที่50นะครับ50นี้เป็น หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ดูครับมีกระตุดฝังใต้ล่างด้วยครับ300 บาทครับรายการนี้ครับ ไหลไวนะ <laughs> พี่ซีบอกดูไม่ทันแม่ เดี๋ยวผมถ่ายรูปเพิ่มเติมให้บอกเบอร์ผมได้ครับ รายการนี้เป็น51นะครับ300 บาทครับ ดูครับ51นะครับต่อไปเป็น52ครับ52เป็นหลวงปู่ทวดครับดูครับ หลังหลวงปู่ทิมนะครับก็เป็นรุ่นใหม่ๆครับ ปี60แน่นอนครับตอกแบบนี้ครับหรืออาจจะงวดนี้นะครับ60นะครับดูให้ดีนะครับ200 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่53นะครับ 53เป็นสมเด็จจัดเก่าครับวางกระดานครับดูครับ แม่ รายการนี้300 บาทครับวางกระดานนะครับแม่ ผมเห็นว่าวางแปลกๆนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่54นะครับดูครับ รายการนี้เป็นซุ้มกอเนื้อจัดเก่าครับดูครับ300 บาทครับ ต่อไปเป็น55นะครับ55เป็น หลวงพ่อเงินครับเนื้อเก่าเลยครับจัดมาเลยครับรายการนี้ครับ พิมพ์ดีด้วยนะครับ300 บาทครับ55นะครับต่อไปเป็น56ครับ ถ้าผมไลฟ์แบบนี้ดีพี่คอมเมนต์ด้วยนะครับ ถ้าไลฟ์ไวๆแบบนี้ชอบนะครับก็รายการนี้200 บาทครับ56นะครับ ไวเหลือเกินนะครับแม่สายฟ้าแลบเลยนะครับ รายการนี้200 บาทครับเป็นรายการที่57นะครับเป็นพระกุนะครับก็นางพญา กุไหนไม่แน่ใจนะครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่58นะครับ เป็นผงสุพรรณเนื้อเก่าครับดูครับ พิมพ์เก่าๆครับเนื้อจัดๆครับ รายการนี้นะครับผมขอที่200 บาทนะครับดูครับแม่ ไฟเหลืองด้วยนะครับวันนี้ ใส่ต้องเปลี่ยนไฟใหม่นะครับแม่ รายการนี้สวยมากครับสมเด็จครับ400 บาทครับเป็น59นะครับ เป็นบางขุนพรหมครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมเนาะ ครับ EP นี้จบลงครับพี่ก็เรียบร้อยครับ20 นาทีไวมากครับพระ50 กว่าองค์นะครับก็รวดเร็วทันใจครับ ครับ EP นี้จบลงครับก็ขอขอบคุณพี่ FC นะครับ ขอบคุณจากใจเลยครับขอให้พี่ FC นะครับมีความสุขกับทุกคลิปที่ผมลงนะครับผมนี่เดี๋ยวช้ามั่งเดี๋ยวเร็วมั่งเดี๋ยวไวมั่งครับก็บางทีเล่าเรื่องนู่นนี่นั่นมั่งครับก็ขออภัยนะครับผิดพลาดขออภัยครับอันไหนดีก็พี่ชอบพี่ปิดได้เลยครับ ของผมไม่ยากไม่เย็นครับพี่ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้หมดเวลาครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ